ดร.ณรงค์ชัย อัครเสรณี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการความร่วมมือด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีนายสุนชัย คำนูนเศรษฐ์ ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นายสมชายโรจน์รุ่งวสินกุล ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง และนายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมลงนามเพื่อแสดงเจตนาร่วมกันในการให้ความร่วมมือด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ตามโครงการเยาวชนกับการอนุรักษ์พลังงาน ทั้งนี้เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบเก้า พรรษาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นการพัฒนากิจกรรมด้าน ซี เอส อาร์ แบบบูรณาการร่วมกันของทั้งสามการไฟฟ้า และเป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมือร่วมใจขององค์กรด้านพลังงานไฟฟ้าในการดำเนินงาน ซึ่งจะก่อให้เกิดความสามัคคีของคนในวงการพลังงานไฟฟ้า ในการปลูกจิตสำนึกการประหยัดพลังงานให้แก่เยาวชน และสร้างเยาวชนให้เป็นวิทยากรของภาคพลังงานไฟฟ้าอย่างชาญฉลาด ซึ่งจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่าและปลอดภัย ทั้งนี้กระทรวงพลังงานพร้อมที่จะขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าไปข้างหน้าอย่างพร้อมเพรียงกันทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและประชาชนต่อไป